มันคือกับดักเหรอ Security ออกมาได้ โอ้โหวิ่งดิฮะรออะไร หน่วยรักษาความปลอดภัย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นอัปเดตใหม่ล่าสุดจาก Mob Entertainment หรือว่าผู้สร้างของเกม Poppy Playtime นั่นเองสำหรับเมื่อไม่กี่วันก่อนหรือ 3 วันก่อนนะฮะนี่ครับเขาได้ปล่อย trailer ออกมานะฮะคือ Poppy Playtime ครับเขาได้ทำการปล่อยเกมลง Roblox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งมันจะเปิดให้ทุกคนได้เล่นในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ซึ่งวันที่ผมเล่นนี้เป็นวันที่ 1 มีนาคมนะฮะแต่ว่าอาจจะตัดใช้เวลาตัดสัก 2-3 วันนะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนที่เขาปล่อย trailer ออกมาเป็นยังไงซึ่งอันนี้เขาตั้งชื่อว่า Poppy Playtime Forever หรือว่าแปลว่า Poppy Playtime ตลอดไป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 เอาว่ะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดู trailer ของเขากันเลยป้า เอ้ยเฮ้ยฉาก Mob Entertainment ภูมิใจนำเสนอ สถานที่ใน daycare Jazzware Game Studio <laughs> วิ่งเพื่อชีวิตของคุณ มุดเข้าท่อเพื่อท่อของคุณไม่ใช่เอ้ยมีฉากจอทีวีด้วย สามารถสร้างเกมได้ด้วยเหรอเอ้ยวาง Mommy Long Legs นะเมื่อกี้ Poppy Playtime Forever มีให้คุณเล่นแล้วบน Roblox ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวเรามาย้อนดูทีละส่วนกันนะฮะนี่นะฉากแรก เอาว่ะเป็นฉากในเกมที่เราสามารถสร้างได้แน่ๆแล้วก็ผมคิดว่าเขาก็น่าจะมีสร้างในส่วนต่างๆที่เขาสร้างไว้ให้คนได้เข้าไปเล่นด้วยนะฮะอันนี้เป็นฉากใน daycare นะฮะให้เราวิ่งหนีเจ้า huggy wuggy หรือเปล่าเพราะว่าตัดฉากต่อไปมาเนี่ยมันจะเป็นตรงส่วนของเดี๋ยวนะเนี่ย วิ่งอยู่ใน daycare นะฮะเห็นไหมกว้างมากเลยหันมาเจอเจ้า huggy wuggy กำลังวิ่งไล่อยู่โอ้ยโคตรสยองและมองด้านขวาฮะเห็นปะเขาบอกมี solve the laser puzzle แปลว่าเราต้องแก้ puzzle เพื่อเอาชีวิตรอดไปจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้ในเกม Roblox วิ่งเพื่อชีวิตของคุณนะฮะอันนี้เขาเขียนไว้แล้วก็อันนี้สามารถเปิดท่อได้แล้วก็เท่าที่ดูอันนี้เหมือนต้องปีนขึ้นมาสูงๆนะฮะเพื่อที่ว่าจะมุดไปยังที่ต่อไปแล้วก็อันเมื่อกี้อะไรเดี๋ยวนะ อ๋อเนี่ยฮะหาแบตเตอรี่ 7/8 แล้วนะฮะแล้วรีบเอามาใส่นะครับเพื่อที่ว่าจะได้เปิดประตูนี้ไปยังจุดต่อไปแน่ๆเลย นี่นะฮะใส่ครบปุ๊บก็ไปจุดต่อไปเสร็จแล้วเข้ามาฉากต่อไปนะฮะก็จะเป็นฉากที่แบบเหมือนให้กดหน้าจอทีวีเวลาขึ้นหน้ามันให้รีบแตะนะฮะเนี่ยเห็นป่ะด้านขวาให้เอามือแปะมอนิเตอร์หน้าจอพวกนี้นั่นเองคืออย่าปล่อยให้มีหน้าขึ้นครบทุกอันว่างั้นเถอะไม่งั้นเราตายและตรงนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะก็คือเราสามารถสร้างด่านเองได้ด้วยเว้ย เนี่ยเห็นป่ะสร้างด่าน คือชอบความเป็น Roblox อ่ะก็คือมันสามารถทำให้คน create ด่านแล้วเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆได้นะฮะ เป็นการวาง puzzle นะฮะนี่มีการเขียน puzzle ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในหน้าจอ Roblox กันเลยดีกว่าเขาบอกเข้าเกม Roblox กดลิงก์ที่นี่ได้เลยนะฮะเราลองกดไปดูกันป้าบนี่ มาแล้วนะฮะ Poppy Playtime Forever มีคนกดไลค์ 11,000 คนแล้วโคตรไว เราลองกดเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าครับมาแค่เริ่มมาก็งงแล้วทำไมจอมืดออกมาแล้วนะฮะเอ้ยน่ารัก เอ้ยมียืนเต้นด้วยให้ดูเห็นป่ะแต่ก็แอบเป็นแนวเกมสยองขวัญนะทุกคนดูบรรยากาศที่เขาสร้างเอาว่ะมีร้านค้าด้วยไม่ทันไรมีร้านค้าขายของแล้วกดเข้าไปดูหน่อยดิเอ้ยดูดูดูเฮ้ยอย่างเจ๋งน่าโดนมากเลยแต่ละตัวมี season pass ด้วย แล้วก็มีการซื้อ skin ของพวกมือด้วยนะฮะแล้วเราพอเราเข้ามาสู่ตัวเกมก็จะเป็นหน้านี้นะครับผม ซูมเข้าซูมออกไม่ได้นะเสียงอะไรวะดังปี้ อันนี้คือเราเหยียบได้เหรอเอ้ยจริงด้วยเหยียบแล้วเสียงดัง <laughs> อ๋อประมาณว่าถ้าเหยียบพวกนี้มันจะส่งเสียงแล้วทำให้ huggy wuggy หรือสัตว์ประหลาดมันมาไล่ล่าฆ่าเราได้หรือเปล่า นี่จุดเล่นอยู่นู่นนะฮะอันนี้อะไรอ่ะ Creation นี่สามารถสร้างเกมได้นะครับผมเอาเป็นว่าเราเข้าไปก่อนแล้วกัน Player need 1 Player Ready อ๋อสูงสุด10คนนะฮะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ยหน้าจอกล้องหน้าจอกล้องดูสิเฮ้ย ประตูมันเหมือนไม่ได้ล็อกนะ นี่คือโอกาสของเราแล้วนะ เรารีบหลบเข้าไปเร็วก่อนที่เราจะถูกจับได้อารมณ์เหมือนแบบเด็กเกเรที่แบบแอบเข้าโรงงานร้างอะอะไรอย่างเงี้ยชวนเพื่อนๆมา เฮ้ยนี่มันบริษัท Playtime Co นี่ Superstore ร้านค้าที่สุดยอดไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในที่สุดเราก็หลบเข้ามาในนี้ได้ ดูเหมือนว่ามันน่ากลัวมากเลยนะแต่ดีนะที่เราเอากล้องมาด้วย อะไรอ่ะ เสียงอะไรไม่รู้นะฮะ นายได้ยินเรื่องราวที่นี่ใช่ไหม ว่าที่เนี่ยมีระบบ AI ในการทำงานที่นี่นะ เรารีบไปหยิบภาพแล้วรีบออกไปจากที่นี่เหอะสถานที่แห่งนี้มันช่างดูน่ากลัวซะเหลือเกินใช่เพื่อนน่ากลัวมากเลยแล้วเข้ามาทำไม เริ่มเกมแล้วนะฮะโอ้ยตกใจหน้าเพื่อนหนึ่งที Grab the blue key card เราต้องตามหาคีย์การ์ดสีฟ้าตามหาทำไมวะมันอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงหน้าทางเข้าเลยบ้าเอ้ย โอเคได้คีย์การ์ดแล้วก็ให้ทำการเข้าไปนะครับผม Superstore นะฮะร้านค้าสุดหรรษาน่าจะเป็นด่านแรกของเรานะครับ เอ้ยตกใจเฮ้ยไอตัวแสบ player โอ้หวัดดีผู้เยี่ยมเยือน ฉันนึกไม่ออกเลยนะครั้งสุดท้ายที่มีคนมาเยี่ยมนี่คือเมื่อไหร่ ฉันคิดว่าเราควรจะออกไปจากที่นี่นะใช่ <laughs> เฮ้ยรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะเรื่องมันชักจะไม่ปกติแล้ว ฮะออกไปกันเหรอ แต่ว่า พวกนายเพิ่งมาถึงที่นี่เองนะ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยประตูปิด ประตูปิดแล้ว กล้องหล่น กรีดการ์ดตื่นแต่โอ้ยตกใจเฮ้ย huggy wuggy ขยับได้ เยี่ยมแล้วตอนนี้เราก็ติดอยู่ในนี้ละ ดูสินั่นมันห้องของพนักงานนี่ในห้องนั้นน่าจะมีโทรศัพท์ให้เราโทรติดต่อข้างนอกนะ ดูเหมือนว่าตรงนี้มี card scanner อยู่นะตัวรูดการ์ดอะ connect กับแบตเตอรี่เรารีบไปหาไอ้ตัวนี้กันเร็ว เอาว่ะ เขาบอกว่าให้เรารีบหาแบตเตอรี่นะอย่าเหยียบตุ๊กตาเล่นสิแกตกใจเอ้าทำไม warp มานี่เลย หาแบตเตอรี่มาใส่นะฮะ ซึ่งแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็หยิบมาแล้วก็ทำการใส่ แค่นี้เองครับแล้วก็เอาการ์ดมาใส่นะฮะการ์ดสีแดงอยู่ไหน นะเพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วนะ ไม่มีโทรศัพท์แฮะในนี้ แล้วทำไงอ่ะ เราหยิบไอ้ GrabPack อันนี้กันก่อนละกัน ฉันคิดว่ามันน่าจะสามารถใช้เปิดประตูนั้นได้นะน่ะตรงนั้นน่ะมีมือให้เราแตะอยู่ลูกโป่งนี้เหยียบแตกป่ะ ขอลองเหยียบหน่อยได้ไหม โอเคแล้วเอามือแตะนะฮะเพื่อเปิดประตูไปยังจุดต่อไปนะ นี่มันแท่งอะไรน่ะ แท่งหรรษาแน่ๆ <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะต้องเปิดประตูโดยการแก้ puzzle ตรงนี้นะเนี่ยมันมีพลังงานไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ด้วยเธอ นี่เราก็ม้วนตรงนี้นะฮะเธอเราเคยเล่นเกม Poppy Playtime เราก็น่าจะเล่นเป็นนะคะ แล้วก็เอาแตะเข้าตรงนี้ นี่ไง God Power เรามีพลังงานไฟฟ้าแล้วดูมันเหยียบเล่นเลย ว้าว Amazing ต่างแดน แล้วไงต่อโหสถานที่แห่งนี้มันกว้างใหญ่มากเลย ใช่กว้างใหญ่มาก ดูนั่นสิ ฉันบอกแล้วว่ามันคุ้มค่าที่จะเข้ามาที่นี่ไอหัวลำโพงกล่าวไว้ และหน้ากอบบินก็พูดตาม ว่าแต่นั่นมันเสียงอะไรนะเฮ้ย huggy wuggy มันหายไปแล้วเฮ้ยมันหายไปไหน ปล่อยเพื่อนไปตายกันเลย ดูเหมือนว่าพลังงานไฟฟ้าจะดับนะ เราจะต้องรีบเอาพลังงานไฟฟ้าให้มันติดแล้วล่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงที่มันคำรามนั่นหรือเปล่า ฉันหวังว่านั่นจะเป็นแค่เสียงท่อที่มันลั่นเฉยๆนะ เรารีบตามหาพลังงานไฟฟ้าต่อเถอะนั่นตัวอะไรน่ะ huggy wuggy นี่นะ huggy wuggy มันเดินอยู่ huggy มันเดินมันไม่ได้เดินแล้วมันวิ่งแล้ว ชิบห่องแล้ว น่ากลัวชิบเป่ง มันไล่เพื่อนๆเราไปแล้วนะฮะ มันไล่เพื่อนๆเราไป <laughs> ผมบอกแล้วเพื่อนๆแม่งต้อง โดนฆ่าแน่ๆเอาทำไมอยู่ดีๆก็หันมาหาเราวะ อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆ ตายแล้วหนึ่งคนนั่นไงเรียบร้อย โดนเจี๊ยะแล้วหนึ่ง เรามองหาพลังงานไฟฟ้าก้อนพลังงานก่อน แล้วก็ต้องไม่เหยียบ นั่นไงตายอีกหนึ่งแต่ผมยังไม่รู้เลยว่าก้อนพลังงานไฟฟ้าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะน่าจะเป็นก้อนขาวๆตรงนั้นให้เราไปหยิบนะครับให้ผมเดานะแต่ว่าตอนนี้คือเหลือผมอยู่คนเดียวใช่ไหมทำไมผมต้องมาเล่นอะไรแบบนี้คนเดียวด้วยวะ <laughs> ผมยังหาเจ้า huggy wuggy ไม่เจอเลยนะฮะ เอาเป็นว่าผมเก็บมาก่อนละกัน ผมยังไม่รู้เลยว่าเกมนี้มันสามารถหลบซ่อนได้แค่ไหนนะฮะ เราไล่เก็บก่อนนะฮะเราหยิบได้ทีเดียวหลายๆอันปะโอเคหยิบได้หลายอันนะ2อันละ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ huggy wuggy มันอยู่ที่ไหนนะผมอยู่มุมสูงหน่อยดีกว่าเอ้ยบุกี้บอท อะ ท่อนั้นขึ้นไปได้ปะ เฮ้ยเข้าได้ นี่ไงมันจุกได้เหอะมันจุก huggy wuggy ได้นะมุดท่อได้ ขึ้นไปด้านบนได้นะฮะ ต้องกดย่อไหมไม่ต้องเนาะ เอ้ยนี่ไง มีพลังงานไฟฟ้าให้เราเก็บข้างบนนี้ด้วยนะครับ อ้าว หยิบได้แค่ทีละ 2-3 อันเหรอ ชิปเป่งละ เกมนี้เขาให้เล่นตั้ง10คนทำไมฉันต้องมาเดินอยู่คนเดียวฉันไม่เข้าใจ <laughs> โอ้จิ๊บเป่งจิ๊บเป่งตกใจตกใจตกใจ เฮ้ยแกอย่ามาดักอะไรตรงนี้ดิ ถอยก่อนละ โอ้ชิปเป่งละนั่นไง มันมาเร็ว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  มันมาเร็วมันมาเร็วมันมาเร็ว ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดเลยแต่ก็วิ่งหนีได้อยู่นะ แต่ผมหามันไม่เจอละรู้แต่ว่าผมรีบเอาฉนวนไปเข้าเครื่องดีกว่า พลังงานไฟฟ้าที่มันต้องการนะฮะ นี่นะฮะใส่ไปก่อน ปึ๊บ โอเค3อัน เพราะผมต้องวิ่งทั้งหมด3รอบได้อยู่ได้โอ้โหเต็มเลยกระโดดข้ามกัน หยิบถึงป่ะเอ้ยหยิบไกลได้ด้วยหยิบระยะไกลได้โอเค เอ้าฝั่งตรงข้ามเหรอวะ <laughs> มองไม่เห็น นี่นะฮะเก็บได้2อันแล้วบนนี้ด่านแรกก็คือการเอาชีวิตรอดจากเจ้า huggy wuggy นั่นเอง แต่ดูเหมือนมันจะไม่ขึ้นมาข้างบนนะก็ดีแล้วป่ะ ใช่ไหม ถึงไหม ถึงไหมถึงยัง โอเคถึงละ3อันแล้วนะฮะต้องลงไปใส่พลังงานไฟฟ้าด้านล่างโอเคไม่น่าอยู่แถวนี้มั้ง หลบตุ๊กตาที่พื้น1ที ใส่ไปอีก1นะฮะตอนนี้เราใส่ไปแล้วทั้งหมด6ชิ้นนะครับ เนี่ยฝั่งนู้นมีให้เก็บเพียบเลย ถือว่ามีฟิวส์หรือหลอดพลังไฟฟ้าเยอะนะ ดูดิเยอะมากเก็บตรงไหนก็ได้อะ นี่ มาละอีกหนึ่ง อีกอันหนึ่งนะฮะเอ้ยตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นของเจ้าคิสซี่มิสซี่ โอเคผมว่าเก็บครบแล้วนะครับ อ้าวข้างบนมีการ์ดสีเหลืองเหรอ จิ๊กซอว์อะไรวะเจอจิ๊กซอว์เฉยเลย จิ๊กซอว์ทำอะไรได้อะ มันทำให้ผมสงสัยเลย <laughs> มีจิ๊กซอว์ให้เก็บนะครับ งั้นผมเอาเข้ามาใส่เลยนะฮะ ประตูเปิดแล้วนะครับ ไปละไม่รอเพื่อนละ Open door แต่ว่า power ยังไม่กลับคืนมาเหรอ งั้นเราควรจะไปเช็คตัวปั่นไฟนะ นั่นเหรอ ให้ต่อท่อเข้าด้วยกันนะครับ โอเค ต่อท่อเข้าด้วยกัน ต่อท่อเข้าด้วยกัน ได้มา2ท่อแล้วป่ะ huggy อยู่นู่นนะฮะ เอ้ย ยังอยู่นี่ นึกว่าแกตายไปแล้วซะอีก แล้วหายไปไหนกันหมด อย่างน้อยก็มีเพื่อนนะฮะ อุ่นใจโอเค ต่อท่อก็ด้วยกัน หาท่อไม่ยากนะฮะ ท่อเยอะดี ผมต้องเอาท่อไปต่อที่ไหน ผมถือท่อไม่ได้แล้วอะ ผมขอหาจุดต่อท่อก่อน ไม่ใช่อันนี้เหรอ นั่นไง waiting แล้วเมื่อกี้ อ๋อ เอามือแตะเนี่ยเหรอ แค่นั้นเหรอ อ๋อเหรอ <laughs> เพื่อน มีเพื่อนมันทำอะไรวะ อุ้ย ตกใจ โอเค เอาท่อมาต่อเรียบร้อยนะฮะ ก็คือไอ้ตรงนี้ว่างั้นเถอะ ชี้เป่งละ หลบพ้นไหมเนี่ย หลบพ้นไหมเนี่ย เพื่อน มันไปยัง โอเค เพื่อนมันไปแล้วใช่ไหม6/8แล้วนะฮะ เพื่อน huggy wuggy อยู่ไหนอะ เพื่อนมันมาอีกแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมาแล้ว นั่นไงเพื่อนโดนแดกไปแล้วหนึ่ง <laughs> เพื่อนมัวแต่ดูอะไรวะ แล้วนั่นอะไรเนี่ย อ๋อของจากซากศพเพื่อน ผมเก็บมาหนึ่งนะฮะ จูกเข้าด้านหลัง หลบเฮียแกหนึ่งที แล้วก็เอามาใส่ท่อตรงนี้หนึ่งที แล้วผมจะต้องผ่านแกตรงนี้ไป ไอเฮียแกจ้องมองตรงนั้นนะฮะไม่ลดละ ปล่อยแกจ้องมองตรงนั้นไปนะครับ ขอหยิบหน่อยกึ๊บ โอเคถึง โอเค แล้วก็ มันคงไม่หันมาหรอกเนอะ ไม่หันจริงด้วย เสร็จแล้วก็เราใส่ท่อให้ครบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะปึ๊บ โอเคครบแล้ว ดูเหมือนว่าท่อพวกนี้มันจะทำงานแล้วนะมันจะระเบิดไหมเนี่ย บางทีเราน่าจะต้องดึงคันโยก พวกนี้นะ ดึงคันโยกให้หมดนะฮะ เอ้ยไอตัว huggy wuggy มันหายไปแล้ววะ ดึงคันโยกให้หมดนะครับ โอเคดึงหมดแล้วแล้วไงอ่ะ อ๋อตัวนี้ด้วย ว้าวฉันอยากรู้จังเลยว่าเลเซอร์อันใหญ่นี้มันไว้ทำอะไรอ่ะเอ้าเลเซอร์อันใหญ่ทำงาน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราตามเส้นนี้ไปกันเถอะเราจะได้รู้นะ แล้วก็มันหยุดที่กระจกบานนั้นนะฮะ เราสามารถหมุนมันได้หรือเปล่าเราลองไปหมุนมันกัน โอเคเราแก้ puzzle โดยการหมุนมันได้นะครับ huggy wuggy อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โออยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก หมุนไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเราปะน่ะ อ๋อถ้าสีแดงอยู่คือกดให้หมุนได้ อ๋อหมุนจนเขียวได้อันนี้เขียวแล้วก็จะหมุนไม่ได้ใช่ไหม หมุนจนเขียวซิ เขียวแล้วนะฮะ คงไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วมั้งโอ้โอ อ๊ะ ชิบเป่งละมันได้ยินปะวะ ไม่รู้หมุนไปก่อนแล้วกัน หมุนหมุนเคเขียวละ อะใช่เหรอ ต่อกล่องออกนะฮะ โอเคไม่ยากไม่ยาก ถ้าเกิดมันมาเดี๋ยวเสียงเพลงมันจะตื่นเต้นเองนะฮะ ชิปเป่งละมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคพุ่งไปนู่นแล้วนะแสง นั่นไง มันอยู่ทางขวาของเราโอ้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 อย่าเหยียบพวกนี้อย่าเหยียบพวกนี้ ไปละไม่รอแล้วนะ เพื่อนไม่รู้ไปไหนกันหมดละ ไอ้นี่มันสถานที่ของคิสซี่มิสซี่นี่หว่า หมุนกระจกไปจนกว่าจะเขียวนะฮะเขียวละ แล้วก็ไปทางนู้นต่อนะครับอะไรอ่ะอ๋อต้องเอาป้ายนี้ออกโอเคเปิดประตูนี้เหรอ แล้วประตูนี้ก็เปิดออกนะครับ เร็วรีบเข้าไปเร็วฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วอยากจะออกไปจากที่นี่เหลือเกิน <laughs> อะไรวะเนี่ย หยิบการ์ดสีแดงนะครับผม นี่ดูเหมือนเป็นการ์ดสีแดงนะมันเขียนว่า Manager Office หรือว่าห้องผู้จัดการแล้วห้องผู้จัดการมันอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อข้างบนไม่ยากไม่ยาก huggy wuggy มันวิ่งช้าปรากฏตายเอ๊ะโดนมันเด็ก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงโคตรใกล้แต่โอ้อยู่นู่นตกใจหมด เสียงเมื่อกี้คือใกล้มากแล้วไม่รู้อยู่ฝั่งไหน เอ เผลอเหยียบไปหนึ่งทีดีนะมันอยู่ไกล ขึ้นไปข้างบนนะฮะไม่รอช้านะฮะปล่อยมันวิ่งเล่นข้างล่างไป เราไปละข้างบน เฮ้ยนั่นไงมันเดินตามเรามาอยู่ ไกลๆนะมันอยู่ไกลๆ ทางนี้เหรอเฮ้ยนี่ไง Manager Office นะฮะอยู่ชั้นบนเดินเข้ามาด้านใน ใส่การ์ด นี่เข้าไปละ ลาก่อน โอเคมีอะไรให้เก็บไหม <laughs> เดี๋ยวเราชอบหาของเก็บซะด้วย ไปห้องต่อไปได้เลยนะฮะ เปิดเข้ามานี่ห้องผู้จัดการโห แต่ว่าทำไมไม่มีใครอยู่แล้ววะ แสดงว่าที่แห่งนี้ เจ้าผู้จัดการมันต้องตายไปแล้วแน่ๆเลยแล้วก็เนี่ยฮะโอ้เราต้องหา puzzle มาใส่ทั้งหมด3อันเหมือนผมเจอแค่อันเดียวเองเราต้องไปวิ่งหา3อันนะฮะ นี่ไงมันมีตู้เซฟอยู่นี่นะดูแน่นสิ ฉันอยากรู้จังเลยว่าต้องทำอะไรกับเจ้าตัวเลขพวกนั้นน่ะ แต่ว่าเราต้องการรหัสนะสิ แต่ว่ามีโค้ดอยู่บนรหัสนั้นด้วยนะ แต่ว่าตัวเลขมันขาดหายไปน่ะผมหาเจอมาอันนึงนะ ตัวเลข5ใส่ด้านล่างซ้ายไปละ ดูเหมือนว่าจิ๊กซอว์มันจะขาดหายไปนะตัวเลขเพราะฉะนั้นเราต้องตามหาจิ๊กซอว์โอเคตามหา หรือว่ามันก็น่าจะอยู่ชั้นบนป่ะ มันไม่น่าจะให้เราเล่นยากเกิน นั่นหรือเปล่า เห็นมีสีขาวๆอยู่ที่พื้น ผมว่าน่าจะใช่นะฮะ นี่ไงเจอแล้วนะฮะอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม อีกอันหนึ่งน่าจะอยู่ตรงนู้นนะมีสีขาวๆอยู่นู่นนะครับ นี่นะฮะอีกอันหนึ่งเจอแล้วนะครับ เอาหยิบได้ทีละชิ้นอีกไอ้บ้าเอ้ยโอเคตามเกมตามเกมเกมเขาบอกอันเดียวก็อันเดียว มาเอาอันแรกมาอันที่สองอันที่สองเอาอันที่สองมาใส่ ตัวเลขหนึ่ง แล้วเราต้องมั่วเลขนะว่าต้องเลขอะไรเป็นเลขอะไร เดี๋ยวค่อยมาดู เราไปเอาจิ๊กซอว์ก่อน โอ้ถ้ามีทั้ง Mommy Long Legs ทั้งตัวคุณครูทั้งตัวอื่นๆ ทั้ง Catnap วิ่งไปวิ่งมาเต็มฐานนี้ถ้าทางจะยากมากนะเกมนี้ยังดีนะมีแค่ huggy wuggy ตัวเดียว อันนั้นตัวปลอมใช่ไหมตกใจมา จิ๊กซอว์ครบแล้วนะ ต่อไปตัวเลข5173หรือเปล่าเรามาลองดูกัน5 1 7 3เอ้ยใช่ด้วยมั่วทีเดียวถูก คีย์การ์ดอีกอันหนึ่งอีกละ เป็น black key card มันเขียนว่ารักษาความปลอดภัย เราต้องไปโซนรักษาความปลอดภัยแน่ๆและแน่นอนว่าเจ้า AI มันจะต้องอยู่ในนั้นแน่ๆนะฮะเราต้องไปโซนต่อไปแล้วโซนที่ใช้กุญแจสีดำเราจะได้เจอเจ้า AI แล้วแล้วเราจะได้ออกไปจากที่นี่กันสักที ห้องนี้ใช่ไหมประตูนี้เปิดแล้วนะฮะ ไป เหลือคนเดียวแล้วไม่มีใครเล่นอยู่กับเราแล้ว มา แล้วไงต่ออุ้ย ไม่น่าเชื่อว่าแกจะหลงกลทริคโง่ๆแบบนี้ ไม่นะพวกเราโดนกับดัก มันคือกับดักเหรอ Security ออกมาได้ วิ่งดิฮะรออะไร หน่วยรักษาความปลอดภัย ชี้เป่งเอ้ย Run for your life Run แบบไม่หันหลัง Run Run การ์ดสีแดงเข้าไป เข้ามาแล้ว เราขึ้นมาด้านบนต่อนะฮะไม่มีที่ไหนให้ไปอะไรเราเห็นอยู่มีลูกศรเขียนอยู่ ขึ้นมาข้างบนเลยมีท่อให้เข้าอยู่อ้าว โอ้ เดี๋ยวนะ หน่วยรักษาความปลอดภัยเข้ามาโอ้ยประตูทุบใหญ่เลย แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ นั่นสิเราทำอะไรเนี่ย เราจะต้องเปิดมอนิเตอร์เพื่อหาคำตอบอุ้ยตกใจตกใจ เปิดมอนิเตอร์เปิดไงวะ อย่างนี้เหรอ อ๋อนี่ไงไฟ โอ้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 ชิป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  ชิปเป่งละ ยังไงอะยังไงอะ การนี้เปิดไม่ได้นะฮะ ไฟ แล้วอันนี้ โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวนะกระจกนี้ทำให้แตกได้ปะ มือสีแดงโอเคได้ได้ได้ ได้แล้วได้แล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเค มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วหน้าจอเปิดแล้วนะฮะแล้วไงต่อ เขาบอกให้เราโจมตีจอมอนิเตอร์นะฮะ นี่นะนี่นะ hit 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 โอ้โหโจมตีโจมตีโจมตี โอ้มันเยอะมาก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  <laughs> แล้วไงต่อยังไม่จบอีกเหรอ จบยังจบยังจบยังอ๋อนี่เปิดแล้วเปิดแล้วประตูเปิดแล้วเฮ้ยตกใจ อะไรวะเนี่ยต้องมาตรงนี้เหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ เอ๊ะ อ๋อผมชนะแล้ว ด่านแรกของ Poppy Playtime Forever นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็ได้มือมาด้วยนะฮะแสดงว่าเราเป็นผู้ชนะนะครับ Creation Suite นะครับเปิดได้นี่ เปิดประตูเพื่อเข้าไปนะฮะ อันนี้ ให้เราสร้างเกมได้ใช่ไหม นี่ไงเนี่ยโหอย่างเจ๋ง มีห้องให้เราสร้างเยอะแยะมากมายนะห้อง1 2 3 4 5เอาว่ะ มีอะไรอ่ะ อันนี้คือเล่นได้เหรอ ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเกมนี้เขาเปิดให้คนทั่วไปได้ลองเล่นสร้างหรือยัง อ๋อนี่ไงเขาให้เราลองเล่นแล้วด้วยซ้ำ popular ด่านที่ popular นะฮะ engaging คนที่กำลังเล่นอยู่นะครับโอเคก็สามารถเข้ามาสร้างเกมกันในนี้ได้เนี่ยฮะมีกด My Game ด้วยนะครับ เราสร้างเกมแล้วมีใครเข้าไปเล่นไหม Build Mode เห็นไหมมี Build Mode ด้วย เอาละครับอันนี้ไม่มีอะไรผมเข้ามาอีกรอบเพราะว่าผมลืมใส่ฉากตาย <laughs> เล่นแบบไม่ตายเลยลืมตายให้ดู ฉากตายเป็นไงวะน่าสงสัยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณบอยตัดไปตรงส่วนที่ผมตายเลยละกัน huggy มาแล้วนะฮะ ไม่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  ลองวิ่งหนีดูนะ ผมอยากลองจุกหนึ่งทีสมมติผมหมุน ตรงนี้หนึ่งทีนะฮะ มันจะหลงไหม เอ้ยมันก็หลงนะเนี่ยมันหาเราไม่เจอแล้วเห็นไหม ผมจะลองตายดูหนึ่งทีไม่ไม่ไม่ แกตาย ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อ๋อเกิดใหม่ได้ว่ะเนี่ยเราสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งชีวิตนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะบวกชีวิตเพิ่มขึ้นอีกก็จะเป็นแบบบวกหนึ่งเพิ่มจ่าย20จ่ายนู่นจ่ายนี่อะไรอย่างงี้ <laughs> ฉากตายก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเอาละฮะสำหรับเวอร์ชันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับด่านแรกของมันนะฮะน่าจะไม่ได้มีด่านต่อไปนะฮะเนี่ย chapter เขายังไม่เขียนเลยว่า chapter อะไรนะฮะแสดงว่าเดี๋ยวน่าจะค่อยๆปล่อยออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเกมมันได้รับความนิยมนะครับผมแล้วก็ขายได้ว่างั้นเถอะโอเคจบลงแล้วตบมือให้ด้วยกันหน่อยเฮ้ยสนุกนะถือว่าเพลินมากเลยเล่นคนเดียวก็นานหน่อยยากหน่อยก็ถ้าเกิดมีหลายๆคนเล่นผมว่าน่าจะเร็วขึ้นเยอะนะตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วต้องทำอะไรมั่งนะครับก็เล่นให้ดูอะไรเล่นคนเดียวเป็นอย่างนี้นะครับผมเอาล่ะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กันด้วยแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลAlmondBONอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่น Roblox map ไหนสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะและเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าผมบ๊ายบายวู้ฮู้